ค่ะพี่น้องคะ หวัดดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ตู่สิพาพี่น้องเอฟซีลองไปตามเจ๊กาแฟลองดูค่ะพี่น้อง ลาวบ่ให้ถ่ายคลิปเด้พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องกะนั่นมาหลายเนาะ ผู้ใดก็ตามเจ๊กาแฟให้หน่อย ตามเจ๊กาแฟให้หน่อย ผู้ใดก็ได้ แต่ว่าเจ๊ตู่ก็สิลองไปเซิร์ฟๆเบิ่ง แต่ว่าลาวบ่ให้ถ่ายอีหลีเด้ ลาวบ่ให้ถ่ายคลิปลาวเลย แต่เจ๊ตู่สิไปขอตัวเลขเพิ่นน่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องซื่อๆ ความหมายน่ะ แต่อันนี้คือสิไปหาลาวล่ะ แต่ว่าสิตั้งพี่น้องไว้ข้างเทิง เทิงหน้ารถนี่ล่ะ ตั้งไว้ เพราะว่าเจ๊ตู่ก็เอาขากล้องตั้งพี่น้องไว้ แล้วเจ๊ตู่ก็สิลงไปหาลาวจั่งซี้นะ ไปทำท่าไปซื้อกาแฟ แล้วก็สิเอาแนวทางของลาวมาฝากจั่งซี้แหมพี่น้องคะ นี่ล่ะ ข้อยก็อยาก โอ้ย จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผู้ใดก็มีแต่ว่า ตามเจ๊กาแฟขอแก้มือแหน่ ขอแก้มือแหน่ ผู้ใดก็ว่าเนาะ โอ้ย ตาย ลาวก็หังบ่ให้ถ่ายคลิปซะเลย ลาวปฏิเสธเลย ถ้าเกิดเจ้าตัวเขาไม่ให้ถ่ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาก็ให้เกียรติเขาเจ้านำแหน่ เพราะว่าจั่งใดล่ะ คือว่าเข้ามาเจ็ดงวดแปดงวด เฮาถ่ายปุ๊บจั่งซี้ เลขเขาพันหลุดจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้เฮาก็เข้าใจ แต่ว่า ณ ตอนนี้คือเจ๊ตู่สิไปเอาตั้งแต่ตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง เอา คอยลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องคะ ว่าเจ๊กาแฟนี่ลาวสิมีตัวเลขไป หรือว่าลาวสิเว้ามาจั่งใด แต่ว่าเจ๊ตู่ก็สิบ่ได้ให้พี่น้องเห็นหน้าเพิ่นเด้ แต่สิให้เห็นรถกาแฟอยู่ สิหามุมจอด แต่มื้อนี้มืดมาหมดแล้ว เบิ่งลาวสิอันนั่นให้เฮาบ่นี่ ลาวสิให้คลิปเฮาบ่ อันนี้ก็คอยเบิ่งไปนำกัน ผู้ใดก็มีแต่ว่าขอแก้มือเจ๊กาแฟ ขอแก้มือเจ๊กาแฟ ไผก็ได้ ที่แรกก็เพิ่นก็ให้ถ่ายเนาะ ที่แรกเจ๊ตู่ก็เลยถ่ายไป ถ่ายลงไปแล้วบัดนี้ เพิ่นพันดังแฮงบัดนี้ ผู้ใดก็ถาม ผู้ใดก็ถามลาว ผู้ใดก็เว้านำลาว ลาวก็เลย อย่ามาถ่ายข่อยเด้อว่าซั่น ผู้ใดเขาก็ฮู้จักข่อยหมด เขาก็ถามข่อยว่าข่อยปล่อยเลขจั่งซั้นจั่งซี้ ข่อยละอยากอายคนว่าซั่น เอ้า คันว่าจั่งซั้นก็บ่ถามแล้ว แต่ว่าเฮาก็คอยเบิ่งว่าลาวสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากเฮาแหน่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คอยลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลาวสิให้เฮาบ่ เจ๊ตู่ก็อยากให้พี่น้องเอฟซีหมดสุผู้สุคนนั่นล่ะ แต่ว่าอยากถ่ายให้เบิ่งใจฮีดนี่ล่ะ คันเพิ่นให้ความร่วมมือน่ะ แต่เพิ่นก็บ่ให้ความร่วมมือเฮา เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นย้าน เอาง่ายๆ คือเพิ่นก็ว่าเพิ่นย้านนั่นล่ะ ย้านหยัง ย้านคนถามคนหยัง บ่อยากให้คนถาม บ่อยากให้คนนั่น คือลาวไปไสมันก็ คนก็มักสิถามลาวว่า เจ้าให้เลขบ่ เจ้าปล่อยเลขบ่ อิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่เป็นส่วนโตของเพิ่น ไปไสคนก็จ้อง คนก็มองจั่งซี้นะ แนวคนมักส่วนโตเนาะ มันก็ธรรมดา เข้าใจเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ฝนมาหัวเดียวแล้วเบิ่งแหน่ ฝนมาหัวเดียวแล้วเบิ่งน้ำท่วมอีกแล้วพี่น้อง อำเภอเสลภูมิ ตอนนี้เจ๊ตู่กำลังสิเดินทางไปพุ้นเด้อ ไปไอ้อิหยัง ไปทางนั้น ไปหา กับมื้อนี้ก็สิไป คลิปนี้นะเป็นคลิปที่สิไปขอเลขเจ๊กาแฟโดยตรงล่ะ แต่ว่าหั่นสิเอาตัวเลขนำเพิ่นมาเว้าเอา ลองเบิ่งเพิ่นสิยอมบ่อิหยังซี้นะ ก็บ่ทันได้รับปากพี่น้องเด้ว่าสิได้บ่ได้ แต่ว่าก็สิหาให้ได้ ก็สิหาให้ได้ แล้วก็สิประกาศให้พี่น้องฟัง เพิ่นให้บ่ให้ก็สิประกาศให้พี่น้องฟังนั่นล่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เอา เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีมารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นสิว่ามาจั่งใด ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้ฮอดเพิ่นแล้ว โอ้ จากหม่องเจ๊ตู่อยู่นี่มาหาเพิ่นนี่ 30 โลพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นใกล้ๆ เด้ คันมาแล้วมันบ่ได้คลิปมันก็บ่คุ้มปานใดเด้ แต่ว่าอันนี้คือว่าเพิ่นแบบเพิ่นบ่ให้นี่เฮาเนาะ แต่ว่าก็เอฟซีก็ขอแก้มือมาหลายจั่งซี้นะ แต่ว่าก็สิลองไปขอตัวเลขแล้วลองเบิ่งว่ามันสิมาบ่ มันสิได้บ่ อิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เอามาเว้าเอาจั่งซี้ แต่งวดก่อนนี่ลาวก็บอกอยู่ดอก เจ้าเอาไปเว้าเอา เจ้าเอาไปเว้าเอาจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็หลายคนก็ว่าลาวเล่นโต มันบ่แม่น คือว่าเพิ่นบ่อยากเว้า เพิ่นบ่อยากดัง แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ตัวเลขอยู่จั่งซี้ แต่ว่าอันนี้เจ๊ตู่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ตัวเลขไป ก็พาพี่น้องซุ่มมา ซุ่มมาลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ไป หลายคนตามเจ๊กาแฟหน่อย ตามเจ๊กาแฟหน่อย ผู้ใดก็ได้เนาะ เจ๊ตู่ก็เทิงอยากอายเพิ่นเด้ มานี่ก็ได้ บ่แม่นว่านั่นเด้ มานี่ก็อยากอายลาวอยู่เด้ เพราะว่าลาวก็บอกไว้แล้วว่าเจ้าอย่ามาถ่ายข่อยเด้อ ลาวก็บอกใจฮีดนี่เด้พี่น้อง บ่บอกยายเฮียนนี่เด้ อย่ามาถ่ายข่อยเด้อ เว้าจั่งซี้เลยเด้ บ้านต้นนานี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ้านหนองกุงค่ะ บ้านหนองกุงนี่เป็นบ้านของแฟนพ่อใหญ่สาธิต ทองจันทร์เนาะ แม่หนู บ้านแม่หนู เพิ่นว่าแฟนคนแรกของเพิ่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ครอบครัวเพิ่น ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็อยู่นี่ก็มีเนาะค่ะ อันนี้เป็นแฟนคนแรกของพ่อสาธิต บ้านหนองกุง แต่ว่าเจ๊กาแฟลาวก็อยู่นี่ อยู่บ้านนี่ เจ๊ตู่ก็สิไปขอตัวเลขนำลาวลองเบิ่งว่าลาวสิได้ไป ลาวสิให้เฮาบ่ อิหยังซี้นะ ล่ะ ก็เลยสิลองเบิ่งค่ะ พี่น้อง ข้อยก็อยากได้มาให้หมู่เจ้าคือหยังนี่ มันเม็ดเดียวเนาะ ว่าลาวปล่อย 62 เนาะ เขาเจ้าให้มา 62 เม็ดเดียว มันก็เข้าว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้คือสิแม่น โอ้ แนวเขาล็อก เจ๊ตู่ว่ามันอาจารย์ใดก็บ่เข้าดอก คันสิสังเกตเบิ่งติล่ะ คันแม่นบ่ล็อกก็สิงวดนี้ล่ะสิบา เพราะว่าคันมันล็อกดูแล้ว ประชาชนเขาสิโวยวาย เพราะว่างวดนี้ล่ะ คันแม่นมันเปิดบ่ล็อกมันเถาะ แต่ว่าคันแม่นล็อกอีกนี่ ข้อยว่ามีเรื่องแท้วันเถาะ เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่า เอาก็สังเกตเบิ่งติเนาะ 61 เนาะ งวดก่อนนี่ 61 ต่อมาก็ 68 เอ้ย 696 เอา บัดนี้เอา วังหัน วังวันที่ 1 อันพฤศจิกา วังหันอีก ไอ้ 87 เอา 87 ต่อมาอีกอะ 898 เอา มันบ่ล็อกมันสิไปไส ข้อยถามหมู่เจ้าแหน่ ลาวมาขายของบ่ล่ะพี่น้อง เอ้า มาขายอยู่ แต่ว่ารถคันขาวคือจั่งจอดตันเฮาแท้ พี่น้องสิเห็นลาวบ่ รถคันนี้จอดตัน นี่ นี่ เจ๊กาแฟลาวอยู่นี่ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิลงไปซื้อกาแฟนำลาวเด้อ พี่น้องถ่าอยู่นี่เด้อ รออยู่นี่ พี่น้อง เจ๊กาแฟบอกมาแล้ว ว่า มันหลุดหว่างหั้น เขาเจ้าว่างวดสุดท้าย แต่ว่าเขาเจ้าก็ตามลาว เขาเจ้าก็ได้ลาวอยู่สองงวดว่าซั่น แต่ว่างวดนี้นั่นบ่ทันได้ เดี๋ยวมาเอาใหม่ เดี๋ยวลาวสิบอกตัวเลขดอก แต่ว่าให้เจ๊ตู่เอามาเว้าเอาว่าซั่นว่า ลาวสิถามเขาเจ้าก่อนนะ เพราะว่าหว่างหั้นมันเป็นงวดสุดท้ายแล้วว่าซั่น เอ้า สำหรับคลิปเจ๊กาแฟเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่ตามลาวเนาะ เพราะว่าลาวบ่ให้ถ่ายคลิปอีหลี แต่ลาวสิให้ตัวเลขมาเว้าเอาอยู่ พี่น้องก็ หรือว่าผู้ใดบ่อยากนั่นก็แอดไลน์มาตามเบอร์โทรเจ๊ตู่ 0963603985 0963603985 สามารถแอดไลน์มาถามได้ เพราะว่าลาวได้ไปบ่ได้ไป แต่ว่าลาวสิให้มาตามอยู่ แต่ว่าลาวบ่ให้ถ่ายคลิป อ่ะ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง